ไงเพื่อนๆ เคยคิดไหมแล้วอยากกินขนม แล้วอยู่ๆวันหนึ่งเราอาบน้ำอยู่ แล้วอยากกินสบู่ เพราะกลิ่นมันหอม นี่ตอบโจทย์ทุกคนค่ะ แค่ไปซื้อมา ถ้าคนที่มีเซนส์ดี ชิมเข้าไปคำแรกก็สบู่แล้วค่ะ ถ้าคนที่ตอบรับเราไม่ค่อยดีขนาดนั้น ก็ 2-3 ชิ้นเดี๋ยวมันมาเองค่ะสบู่ เดี๋ยวชิมให้ดูนะคะ สบู่ล้วนๆค่ะ แล้วก็เหนียวๆด้วยค่ะ อันต่อมาค่ะ อันนี้ตอบโจทย์พวก hardcore ค่ะ พวกชอบเล่นอะไรตุ้ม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  อันนี้ตอบโจทย์ค่ะ มันคือ ขนมป๊อปแปะสายไหมค่ะ นี่ค่ะมันจะเป็นเหมือนสายไหมก็จะมีป๊อปแปะนะคะ แล้วพอเรากินเข้าไป มันจะเปาะแปะแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวมันจะเปาะค่ะ และถ้าใครไม่ระวัง กินเข้าไปยังแปะไม่หมดกลืนเข้าไปแล้ว เดี๋ยวมันเปาะในคอนะ เขาเป็นห่วง อันต่อมา เคยไหมอยากกินยาสีฟัน นี่ค่ะตอบโจทย์ ตอนเด็กๆเราจะชอบกินยาสีฟันกันเนอะ เพราะมันมีหลายรสน่ากิน กลิ่นก็หอมหวานก็หวาน นี่ค่ะ อันนี้ตอบโจทย์ค่ะ รู้จักโนชินจัง ใครๆก็รู้จัก เดี๋ยวชิมให้ดูค่ะ เห็นไหมมันจะเหมือนยาสีฟันเป๊ะเลย บีบเหมือนกันเลย ดูนะคะ อันนี้เรากินเอง ใช้ได้ค่ะ อันต่อมาค่ะ นี่ดูสิ อันนี้เราคงจำกันได้เนอะ ขนมกระดาษที่เราเจอตามร้านที่เขา หิ้วมาจากต่างประเทศเลยอะ อันนั้นตั้งเหมือนแผ่น400-500ไม่ใช่สิ100 กว่า ตอนนี้เราสามารถหาได้แล้วที่ดึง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 เพียงแค่45 บาท มีเป็นบางที่นะบอกไว้ก่อน นี่ค่ะเป็นแบบนี้ค่ะ เหมือนบางครั้งเราก็เห็นกระดาษแล้วมันสีสวยอยากกินมะ พร้อมชิมแล้วเนอะทุกคนเดี๋ยวหานิดนึง ค่ะเนาะมันจะแตกได้ texture เหมือนโฟมค่ะ คนที่อยากกินโฟมก็ได้นะคะ อันนี้แบบไม่อันตรายค่ะ อ้าวลืมบอกอันนี้แล้วทูตี้ฟูตี้นะตัวเอง เดี๋ยวดูนี่สิ ใครเอ่ย กูเดตามะ ใครที่เป็นแฟนเจ้าไข่ขี้เกียจตัวนี้ รอคลิปหน้านะ เดี๋ยวเจอกัน คิดถึง อย่าลืม subscribe ด้วยนะ